สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเอาใจนะครับ สาวก OARG กันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่น Road Glide เอส ที นะครับ เป็นรถของพี่ปาน เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าก็จะมีการจัดเตรียมส่งมอบกันละนะครับผมคันนี้ก็ได้ขออนุญาตแกมาทำคลิปละเผื่อไว้ให้พี่ๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ ดูไว้เป็นแนวทางการคัสตอมตกแต่งต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้ดั้งเดิม เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เป็นตัว เอส ที นะครับผม ก็เจ้าของปรึกษาทางผมว่าอยากได้เป็นอารมณ์บล็อกเครื่องยนต์ใหม่ แต่ว่าไลฟ์สไตล์เนี่ย คือความชอบของเจ้าของเขาก็ชอบความเป็น special อยู่แล้วนะครับผมก็เลยมาจัดทรงนะครับ ตัวนี้ไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าเลย ยกแฮนด์นะครับ แฮนด์สิบสี่ นิ้วพร้อมชุดสายเบรกสายคลัตช์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองนั่งให้ดู ก็ fitting ท่านั่งนะครับ ตัวนี้สบายมากเวลาขับขี่ระยะทางไกลๆนะครับ ของผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผม ตัวนี้ก็เวลาเราขับไกลๆปุ๊บ ก็ช่วยในความสบายนะครับ ไม่ไม่เมื่อยล้าง่าย ประมาณนั้น ส่วนชุดกรองกรองอากาศตัวนี้ก็ติดมาแล้วตั้งแต่รถดั้งเดิมเลยของ Road Glide เอส ที นะครับผม ชุดท่อก็เป็น Vance and Hines นะครับ oversize สี่ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ชุดปี๊บหลังนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เอาของตัว Special มาใส่ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ความชอบของแต่ละคนไปนะครับผม ไปเรียบๆก็ประมาณนี้ปี๊บหุ้มท่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมมาเป็นพนักพิงหลังนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เล็กๆกระทัดรัดหน่อย ก็อารมณ์จะประมาณนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าอาจจะเป็น Road Glide Special นะครับ หรืออาจจะไม่ซีเรียสหรืออยากจะได้เป็นแนวทางการแต่งขับสไตล์อะไรต่างๆ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับผม รวมถึงการจัดไฟแนนซ์หรือการจัดส่งในพื้นที่ต่างๆนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด เจ็ด แปด สอง สอง แปด นะครับ ขอบคุณครับ